เปโดร อลอนโซ โลเปซ ผู้ที่เป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะในภูมิภาคอเมริกาใต้ หรือที่รู้จักในชื่อสัตว์ประหลาดแห่งเทือกเขาแอนดีส เป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวโคลอมเบียผู้ข่มขืนเด็กและผู้ลี้ภัย ซึ่งสังหารผู้คนอย่างน้อย 110 คน ส่วนใหญ่เป็นหญิงสาวและเด็กผู้หญิงตั้งแต่ปีคศ 1969 ถึง 1980 โลเปซอ้างว่าได้สังหารผู้คนไปแล้วกว่า 300 คน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสำรวจเรื่องราวของเปโดร อลอนโซ โลเปซ เนื้อหาต่อไปนี้อาจมีรายละเอียดที่เป็นเรื่องราวอันน่าสะเทือนใจ และไม่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีความรู้สึกไหว คำบรรยายจะมีการพูดถึงเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม และการกระทำที่รุนแรง ดังนั้นเราขอแนะนำให้ผู้ชมพิจารณาความพร้อมของตนเองก่อนที่จะดำเนินการรับชมต่อไปครับ เปโดร อลอนโซ โลเปซ เกิด 8 ตุลาคมที่ประเทศโคลอมเบียในปี 1948 ในเขตเทศบาลเมืองเวนาดิโลเมืองโตลิมา เปโดร โลเปซ เป็นลูกคนที่ 7 จากทั้งหมด 13 คนที่เกิดกับเบนินดา โลเปซ เดกัสตาเยดา พนักงานซักรีด เปโดรอ้างว่าแม่ของเขาเป็นโสเภณีและมีวัยเด็กที่ยากลำบากเนื่องจากความรุนแรงในครอบครัว และการไม่มีพ่อ เมกดาโด เรเยส พ่อของเขาถูกสังหารในเมืองลาวิโอเลนเซีย เมื่อ 6 เดือนก่อนที่เขาจะเกิด โลเปซถูกไล่ออกจากบ้านเมื่ออายุได้ 8 ขวบ เมื่อแม่ของเขาจับได้ว่าเขาพยายามจะลวนลามน้องสาวของตนเอง โลเปซเป็นคนไร้บ้าน และเดินไปตามถนนในเมืองโบโกตาและถูกล่วงละเมิดทางเพศบ่อยครั้ง หลังเกิดเหตุเขาได้เข้าร่วมแก๊งเด็กข้างถนนเพื่อคุ้มครองตัวเอง เมื่ออายุได้ 12 ปีเขาได้รับเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม โดยครอบครัวผู้อพยพชาวอเมริกัน แต่เขาต้องหลบหนีไปหลังจากที่เขาได้ถูกครูล่วงละเมิดทางเพศ และในปี 1969 โลเปซถูกตัดสินจำคุก 7 ปีฐานขโมยรถยนต์ ในช่วงที่ถูกคุมขังเขาถูกข่มขืน โดยนักโทษอีก 3 คน ซึ่งต่อมาเขาได้ฆ่าพวกนั้น ทำให้เขาถูกเพิ่มโทษจำคุกอีก 2 ปี เมื่อเขาได้รับการปล่อยตัวจากคุกในปี 1978 โลเปซเริ่มออกเดินทางไปทั่วพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของอเมริกาใต้ และในที่สุดก็มาถึงเปรู เขาอ้างในเวลาต่อมาว่าในช่วงเวลานี้เขาได้สังหารเด็กผู้หญิงไปแล้วกว่า 100 คน ส่วนใหญ่เป็นเด็กเร่ร่อนจากชนเผ่าพื้นเมือง แม้ว่าคำกล่าวอ้างเหล่านี้ไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่เป็นที่ทราบกันว่าโลเปซถูกจับโดยชนเผ่าพื้นเมืองอายาคุโชอัน ทางตอนใต้ตอนกลางของเปรูหลังจากพยายามลักพาตัวเด็กหญิงอายุ 9 ขวบ ชาวอายากูโชถอดเสื้อผ้าและทรัพย์สินของโลเปซออกแล้วฝังเขาไว้ในทราย อย่างไรก็ตามมิชชันนารีชาวอเมริกันคนหนึ่งโน้มน้าวให้ชนเผ่าปล่อยตัวโลเปซและมอบตัวเขาให้ตำรวจ ทางด้านตำรวจไม่ได้จับกุมโลเปซแต่อย่างใดแต่ไล่เขาออกจากประเทศแทน หลังจากที่เขาถูกเนรเทศออกจากเปรูโลเปซก็กลับมาสนุกสนานกับการสังหารอีกครั้งและแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเริ่มสังเกตเห็นว่ามีผู้สูญหายเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะเด็กสาวทั่วทั้งพื้นที่ที่เขาเดินทางไป พวกเขาก็สรุปว่าการหายตัวไปนั้นเป็นกรณีของการค้ามนุษย์มากที่สุด ในเดือนเมษายน ค.ศ. 1980 พื้นที่โดยรอบเมืองอัมบาโตประเทศเอกวาดอร์ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมฉับพลัน โดยได้ขุดพบศพของเด็กสาวหลายคนที่เคยรายงานว่าสูญหายไป การเปิดเผยนี้กระตุ้นให้ตำรวจเปิดการสอบสวนอีกครั้ง และมีส่วนทำให้เกิดการจับกุมครั้งสุดท้ายของโลเปซในปีเดียวกันนั้น ไม่นานหลังจากน้ำท่วมผู้หญิงในท้องถิ่น ชื่อคาวินาโปเวดากำลังเดินทางไปตลาด พร้อมกับมารีลูกสาววัย 12 ปีของเธอ ขณะที่โลเปซพยายามลักพาตัวเด็กสาว แต่โดนพ่อค้าในท้องถิ่นควบคุมตัวเขาไว้จนกระทั่งตำรวจมาถึง ขณะที่อยู่ในการควบคุมตัวของตำรวจ หลังจากถูกจับกุมในตอนแรกโลเปซปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือในระหว่างการสอบสวนโดยเลือกที่จะเงียบ ในที่สุดเขาก็เริ่มสารภาพความผิดต่อกัปตันตำรวจบาหลวงคอโดวาซึ่งถูกขังไว้ในห้องขังเดียวกับเขาขณะสวมรอยเป็นนักโทษ โลเปซอวดว่าโดยรวมแล้วเขาได้สังหารมากกว่า 200 คนในเอกวาดอร์ 10 คนในเปรูและอีกหลายคนในโคลัมเบีย เขาอธิบายว่าวิธีการดำเนินการของเขาเป็นการล่อเหยื่อให้ออกจากที่สาธารณะด้วยเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆก่อนข่มขืนและรัดคอด้วยมือเปล่า นอกจากนี้เขายังอ้างว่าเขาจะขุดศพของเหยื่อออกจากสถานที่ฝังศพเป็นครั้งคราวและจัดงานเลี้ยงน้ำชาร่วมกับพวกเขาด้วย เมื่อถามถึงแรงจูงใจในการฆาตกรรมมีรายงานว่าโลเปซกล่าวว่า ฉันสูญเสียความบริสุทธิ์ไปเมื่ออายุ 8 ขวบ ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจทำแบบเดียวกันกับเด็กผู้หญิงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่นานหลังจากที่เขาสารภาพเขาได้กำกับเจ้าหน้าที่ดูแลศพของเหยื่อ 53 ราย และคำสารภาพของเขาก็นำไปสู่การยืนยันจำนวน 110 ศพในเอกวาดอร์ในไม่ช้า ต่อมาในปี 1980 โลเปซถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรม และถูกตัดสินจำคุก 16 ปี ซึ่งเป็นโทษจำคุกสูงสุด ในเอกวาดอร์ในขณะนั้น โลเปซรับโทษจำคุกที่เรือนจำกาเซียโมเรโนใกล้กิโต และได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำก่อนกำหนดเมื่อ 2 ปีก่อน ในวันที่ 31 สิงหาคม 1994 ในการให้สัมภาษณ์ไม่นานก่อนที่เขาจะได้รับการปล่อยตัว โลเปซบรรยายตัวเองว่าเป็นบุรุษแห่งศตวรรษ และกล่าวว่าเขาได้รับการปล่อยตัวเพราะพฤติกรรมที่ดี หลังจากที่เขาได้รับการปล่อยตัว โลเปซถูกส่งตัวไปยังโคลอมเบีย และถูกควบคุมตัวในฐานะผู้อพยพผิดกฎหมายเมื่อเดินทางมาถึง ก่อนที่จะถูกส่งตัวไปยังทางการโคลอมเบียอัยการไม่สามารถดำเนินคดีกับเขาได้ และเขากลับถูกประกาศว่าเป็นบ้า และเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลโรคจิตแทน ในปี 1998 โลเปซได้รับการประกาศว่ามีสติครบถ้วน และได้รับการปล่อยตัวด้วยการประกันตัว 70 ดอลลาร์ โดยมีเงื่อนไขว่าเขาจะรายงานต่อเจ้าหน้าที่เป็นระยะ เขาเกือบจะหลบหนีไปในทันที รายงานการพบเห็นโลเปซครั้งสุดท้ายคือในเดือนกันยายน 1999 เมื่อเขาไปที่สำนักงานทะเบียนราษฎรแห่งชาติ เพื่อต่ออายุบัตรประจำตัวประชาชนของเขา ในปี 2002 ตำรวจแห่งชาติโคลอมเบียและตำรวจสากล ได้ออกหมายจับโลเปซอีกครั้งในข้อหาฆาตกรรม ซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกับวิธีการดำเนินการของเขา หมายจับของอินเตอร์โพลถูกปิดใช้งานในปี 2005 แต่โลเปซยังคงเป็นผู้หลบหนี โลเปซยังถูกเสนอชื่อให้เป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมที่เมืองตุนคาประเทศโคลัมเบียเมื่อปี 2012 คดีของเปโดร อลองโซ โลเปซเป็นหนึ่งในคดีที่โหดร้ายและน่าสะพรึงกลัว หวังว่าการเล่าครั้งนี้จะช่วยให้ทุกคนระลึกถึงความสำคัญของความยุติธรรม และการปกป้องสังคมขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ